สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันที่ 11 12 นะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถนะคะ รายละเอียดจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะ คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าไฟแนนซ์ไม่ได้รับจัดแล้วรถปี 08 นะคะ เป็นมิตซูนะคะ MITSUBISHI SPACE WAGON นะคะ ตัวรถนะคะ จดทะเบียน 08 นะ ข้อมูลนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้รถบ้านนะคะ ภายในหรือภายนอกสีสวยนะคะได้เลย ปี 08 มีเซ็นเซอร์หน้าให้ แล้วประวัติรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ รถภายนอกนะคะ สมบูรณ์นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซิน ช่วงล่างดีนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ จะบอกว่าตัวรถภายในไม่ได้ติดโทรมด้วยนะ ภายในค่อนข้างจะสะอาดเลย ดูหลังคาได้เลยนะคะ หลังคาสะอาดนะคะ หลังคาสะอาด เอกสารเล่มนะคะ เอกสารเล่มพร้อมโอนเลยนะคะคันนี้เล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ตัวรายละเอียดภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น GLS นะคะ ภายในจะเป็นสีเบจค่อนข้างจะสว่างภายในนะคะ นี่ดูเลขไมล์นะ ถึงจะปีเกือบรถเกือบ 20 ปีเลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะคะ รถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ดูได้เลยน็อตเนิบตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ ซื้อสดได้นะ คันนี้ไฟแนนซ์ไม่ได้รับจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแปะราคาไว้ให้นะคะ ใครหารถ 200,000 กว่าบาท แนะนำคันนี้ให้ใช้แล้วเป็นรถที่เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 238,000 นะคะ เป็นรุ่น MITSUBISHI SPACE WAGON นะคะ ปี 08 นะ เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้นะคะ มีอะไรโทรถามได้เลยนะคะ